ขอให้มะม่วง ที่ออกมาเป็นมะม่วงสุกไม่ใช่มะม่วงที่เอาไว้เป็นจิ้มพริกกับเกลือ สาธุ มะม่วงที่ติดพิษแล้วขี้แตกก็ไม่ต้องมา ไม่อยากได้เห็ดพิษหรอเป็นระเบิดเหมือนกันไม่เป็นไรครับทุกคนนะอันนั้นมันระเบิดแบบห่วยๆผมอยากได้ระเบิด C4 อ่ะผมอยากได้ระเบิดเกลือ stream ที่ช่องใจร้าวทุกวันนะครับผม ฮัลโหล ฮัลโหล มีใครได้ยินผมไหมครับทุกคน ตอนนี้ ผมกำลังอยู่กลางมหาสมุทรเกลือทุกคนส่งเสียงเรียกผมเลยทุกคน ผมกำลังว่ายกลับฝั่งไปทุกคนส่งเสียงเรียกผมหน่อย มีใครผมไหมทุกคน โอ้โหกลิ่นเกลือหนักมาก ไอ้เชี่ยจม จะถึงแล้ว นี่ผมมาขึ้น ฝั่งที่เป็นเกลืออย่างนั้นเหรอโอ้ไม่นะ พลังของคุกกี้นางฟ้าทะเลใช่ไหมทุกคนมันส่งกลิ่นเกลือชัดมากนี่คือผลึกเกลือนะผมนี่ไม่ใช่ก้อนหินนะนี่คือผลึกเกลือชัดๆอันเนี้ยเรามาในธีมใช่ไหมทุกคนคุกกี้เกลือทะเลนะครับผมนะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาด้วยอารมณ์ที่แบบกูเป็นหนึ่งเดียวกับมึงนะเพราะฉะนั้นมึงห้ามทำให้กูเกลือนะเข้าใจว่ากูเป็นหนึ่งเดียวกับมึงเลยกูลงไปดำเกลือมาเลยเนี่ยไอ้เชี่ยจมเกลือ 100% ไม่ผิดพลาดแน่นอน <laughs> สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีทุกคนนะครับอยู่ผมใจร้าวเช่นเคยนะครับผมกับการสุ่ม Cookie Run Kingdom นะครับผมก็ไม่ได้สุ่มมาประมาณ2สัปดาห์เลยนะเพราะว่าผมไม่รู้ GM ไปหนีพักร้อนที่ไหนหายไปเลยนะตอนนี้เนี่ยมันมี2ตัวที่เพิ่งเข้ามานะทุกคนก็เป็นคุกกี้นางฟ้าทะเลนะครับผมแล้วก็คุกกี้รสมะม่วงนะฮะเราก็จะมาสุ่ม2ตัวนี้กันนะครับผมแต่ผมคิดว่าเราน่าจะสุ่มแบบธรรมดาก่อน ไอ้รสมะม่วงนี่ก็เป็นตัวเวทนะผมจะสาดคลื่นมะม่วงนะครับผมแล้วก็จะทำให้เพื่อนร่วมทีมเนี่ยมีพลังโจมตีมากขึ้นนะผมก็เป็นสายเวทผสมกับสาย support นะ แต่ผมว่าถ้าจะเล่นตัวนี้สู้ไปเล่นไอ้นี่ไม่ดีกว่าหรอชื่ออะไรวะไอ้ทับทิมดีกว่าปะบางทีผมอาจจะโชคดีก็ได้นะผมอาจจะแบบโชคดีแบบได้เลยอะได้ไวเลยอะเข้าใจปะไอ้การันตี250อะมัน GM เขาคงไม่ใจร้ายให้ผมการันตี2รอบหรอกปะมันเกินไปปะ Let's go ทุกคนเจอกันลุยใครดูอยู่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ Let's go ไป ผมอาจจะได้ตั้งแต่ การกดครั้งแรกภายใน2ตัวเลย อยู่กลางทะเลมีน้ำกับทราย หาไกลจนไกลสดใสขึ้นทุกที โอ้ มาแล้วจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้า ถ้าไม่ได้ตัวที่ผมบอกแปลว่าเกลือทุกตัวแม้ว่ามันจะออก epic ก็ตามนะครับผมและไอ้มาร์แลนด์มึงไม่ต้องมา ถ้ากูมี10ดาวได้กูคงมีมึง10ดาวไปแล้วมึงจำไว้ Let's go เห็ดพิษไม่ต้องมานะซอสพริกก็ไม่เอานะไม่เอานะ โอเคโอเคโอเค เฮ้ยอันนี้ถือว่าใกล้เคียงทุกคนเพราะคุกกี้นางฟ้าทะเลเนี่ยเป็นสายระเบิดการที่มีคุกกี้รสเชอรี่เนี่ยเป็นการบอกว่าเดี๋ยวก็มา ตื่นเต้นป่ะตื่นเต้นป่ะอันนี้มากี่ตัว
Hello.
เป็นไงล่ะเศษรสมะม่วงมาแล้วอ่ะเอาไงอ่ะเสร็จแล้วโอ้ มะม่วง บางทีผมอาจจะโชคดีก็ได้นะ มะม่วงบ้านป้ามึงสีแดง พอ สอนเพลงมึงพอ นอกจากมาร์แลนด์เนี่ยก็เป็นมึงนี่แหละที่มาอยู่นั่นน่ะมึงจะมาทำเชี่ยอะไรบ่อยๆวะ คือกูอยากกินมะม่วงสุกกูไม่อยากกินมะม่วงจิ้มพริกกับเกลือเข้าใจปะ นี่แม่งมีทั้งพริกทั้งเกลือในตัวเดียวกันเนี่ย แล้วแม่งมาตัวเดียวอ่ะ เฮ้ย แต่ไม่เอานะไอ้เชี่ยทุกคนไอการแบบว่ามานั่งเก็บเศษให้ครบ20อันเนี่ยเป็นอะไรที่ติ่มมากทุกคนไม่ได้หรอก สองตัวสองตัวสองตัว นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอให้มะม่วง ที่ออกมาเป็นมะม่วงสุกไม่ใช่มะม่วงที่เอาไว้เป็นจิ้มพริกกับเกลือ สาธุมะม่วงที่ติดพิษแล้วขี้แตกก็ไม่ต้องมา สาธุ ระเบิดหมาระเบิดหมา มาดิมาฝรั่ง นางฟ้าไงต่อไงต่อไงต่อมาแล้วมาแล้วอ่ะ ไม่เป็นไรเป็นราชาเป็นราชา ไม่อยากได้เห็ดพิษหรอเป็นระเบิดเหมือนกันไม่เป็นไรครับทุกคนนะอันนั้นมันระเบิดแบบห่วยๆผมอยากได้ระเบิด C4 อ่ะผมอยากได้ระเบิดเกลือ No! No! มาเดือมาทำเชี่ยอะไรเนี่ย มาทำไม มึงกลับเข้าป่ามึงไปเลยนะมึงกลับเข้าป่ามึงไปเดี๋ยวนี้แล้วไม่ต้องออกมาแล้วกูขอให้มึงโดนหมีฆ่าในป่าด้วยไอ้เวรโอ้แม่งระเบิดเกลือของจริงทุกคนคือแม่งเป็นตัวที่โคตรปัญญาอ่อนเลยคือแบบไม่มีประโยชน์เชี่ยอะไรเลย คือผมแบบเสียตังค์โคตรเยอะในการสุ่มหาเนี่ยแล้วแม่งเหมาหมดหน้ากระดาน แล้วทีอย่างนี้มึงเสือกออกไอตอนที่กูอยากได้มึงกูสุ่มมึงโคตรเยอะมึงไม่มา กูอยากชอบมึงเลยว่ะไอ้รูปประคำหน้าโง่นี่แม่ง เกมดีเกมที่เรารักเนี่ยเป็นไงแหละพี่สารเป็นงี้แหละเกมที่เรารักนะครับสุดยอด เฮ้ยสองตัวติดสองตัวติดอย่าเอามาแล้วเดือมาได้ตัด
이런 왕국은 처음이신가요? 제가 안내해드릴게요.
ยา สุ่มสองครั้งได้สุ่มสองครั้งได้สุ่มสองครั้งได้ มะม่วง มะม่วงบางทีผมอาจจะโชคดีก็ได้นะผมอาจจะแบบโชคดีแบบได้เลยอะได้ไวเลยอะผมบอกแล้วผมรักเกมนี้เกมที่ผมรักเชี่ยแม่งมาโคตรไวเลยแม่งมาไวจริงเชี่ย ไอตัวเมื่อกี้นี่คือแบบว่าอารมณ์เหมือนกูเป็นไบโพล่ามาไวมาก <laughs> เชี่ยอย่ามาไวจัด เหลืออีกตัวหนึ่งเหลืออีกตัวหนึ่งอย่าเพิ่งไปไหนทุกคนตอนนี้ยังเหลือคุกกี้ นางเกลือทะเลอยู่นางเกลือทะเลยังคงซ่อนอยู่ผมว่าไอ้คุกกี้รสมะม่วงเนี่ยเป็นเขาเรียกอะไรวะเป็นไกด์ในการนำทางไปหาคุกกี้ทะเลเข้าใจปะ มันยังไม่จบมันยังไม่จบมันต้องนำทางไปต่อ ของจริงมันต่อจากนี้ของจริงต่อนี้เมื่อกี้มันเป็นแค่ออเดิร์ฟมันเป็นแค่การเสิร์ฟแบบเฮ้ยก่อนที่จะกินอาหารหลักเนี่ยก่อนที่จะกินเกลือแบบเท่าภูเขาเนี่ยกินมะม่วงไปก่อนหน้าแล้วเดี๋ยวเกลือตามมา ตอนเนี้ยอัตราสุ่มเนี่ยผมอะมีเนี่ยคำว่ามีขึ้นทุกตัวละมันเหลือแค่คุกกี้นางฟ้าตัวเดียวเท่านั้น คนที่บอกเกลือ คือคนที่ไม่รู้จักความเจ็บปวดอย่างแท้จริงนะครับจำไว้ แม้ว่าผมจะต้องเสียการันตีถึง250ผมก็จะเอาคุกกี้นางฟ้าทะเล มาอยู่กับผมให้ได้จำไว้โอ้อันนี้ยังไม่ได้ใช่ป่ะเนี่ยมันต้องไม่มันต้องไม่สุ่มอ่ะไม่งั้นเราเอาอันนี้ก่อนละกันทุกคนเผื่อโชคดีได้มะม่วงหลายดาวมาโอเคป่ะ ชิบหาย ผมเกลียดความรู้สึกที่แบบ พอเราดีใจแบบสุดชีวิตแล้วอ่ะเขาก็จะแบบ มึงตื่น มึงตื่น <laughs> เอาความจริงตบหน้า <laughs> เอาความจริงตบหน้าตลอด Legendary Status ดีกว่า Ancient ตกลงอะไรดีกว่ากันแน่ผมงงนะ Ancient สรุป Ancient สูงกว่า Legend เนาะโอเคโอเค Ancient สูงกว่า Legend แสดงว่านางฟ้าทะเลต้องได้ง่ายกว่าเพียวงั้นมันก็ต้องแปลว่ามันได้ง่ายกว่าโอเคไป กูถามจริงมึงมาตัวเดียวเนี่ย โอเคไปไป ไป ไปเลยยาวๆเลยยาวๆเลย ยาวๆเลย โอ้โหเหี้ยมึงเอาเสกลาเต้มาทำไมวะเนี่ย เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวไอ้ที่มานะเดี๋ยวแม่งมาตัวกุนตีนอีกเดี๋ยวแม่งมาไอ้เหี้ยซอสพริกเดี๋ยวแม่งเห็ดพิษแม่งมาอีกกูละโคตรเบื่อแม่ง โอ้ยผมไม่ได้ทำทีมมา โอ้ ผมไม่ได้ทำทีมมานะ ไม่เอาอ่ะไม่เอาอ่ะ ลดลูกเกดดาวไม่เอาคือผมรู้ว่ามันดีเว้ย แต่เราจะหลอกตัวเองเหรอว่าเราอยากได้มันเข้าใจป่ะก็เราไม่อยากได้มันก็ต้องเกลือดิ โอ้ยเหี้ยเกินไปว่ะ แววตาแห่งความเกลือ ขู่ไม่เอา cover เอาตัวไอ้นี่ดิมินช็อกโก้ดิ ได้ขอรับบริจาคไตยังผมว่าผมจะเอาไตเดิมไปเปลี่ยนแล้วเนี่ย ใครมีไตสภาพดีนะครับผมนะครับก็สามารถ ทักแชทเพจมาได้นะครับผมเดี๋ยวผมไปซื้อนะครับเพราะว่า โอ้เหี้ยขาวเลย ขาวเลยครับขาวจกเลยขาวจกเลย โอ้ เฮ้ย ใจร้าวมากนักโรยเกลือต้องมา สวัสดีครับ อยู่กับผม เซาร้าวร้าวร้าวนะครับผม คือกูยังไม่ทันกดเลยชิบหายแล้วกูยังไม่ทันทำท่าเลยโอ้เช็ดโอ้ fuck โอ้เช็ดโอ้โอ้ไม่โอ้โอ้พลาดเซาร้าวยังไม่ทำท่าโรยเกลือเลยโอ้ชิบหายแล้วมันไปแล้วโอ้เช็ด โอ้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  ยังไม่กล้าดู มันต้องงี้ดิวะ มันต้องงี้ดิวะมันจะได้โม้ได้หน่อยมันต้องงี้ดิวะเฮ้ย ว้าว เออมาดิหวาก็มาดิครับหนึ่งดาวมาแล้วหนึ่งดาวมาแล้วหนึ่งดาวมาแล้วเฮ้ยทำเป็นเล่นไปทำเป็นเล่นไป แต่คือตอนเนี้ยกูไม่อยากได้ตัวที่อยู่บนบกแล้วนะกูอยากได้ตัวที่อยู่ในทะเลนะครับช่วยมาหากูด้วยนะครับขอร้องนะต่อนะต่อเลยนะ คือ ผมว่าไอ้รสมะม่วงอ่ะมันเอาไว้อวดเอาไว้โม้เฉยๆไว้ทุกคนอ่ะโอเคอีก2รอบสุ่มได้อีก2รอบคือผมว่าจริงๆมะม่วงอาจจะไม่ได้กากเว้ยแต่มันกลายเป็นว่ามันมา2ตัวพร้อมกันใช่ปะแล้วมันดันมีระดับที่แบบมันสูงกว่าเงี้ยคือถ้าเป็นผมเป็น GM นะผมว่าผมน่าจะเอาเข้ามาทีละตัวเว้ยแบบสัปดาห์นี้เอามะม่วงมาสัปดาห์หน้าเอาไอ้ตัวนางเงือกทะเลมาเงี้ยคนมันจะได้แบบโฟกัสได้ถูกอ่ะเข้าใจว่าเอ้ย สุ่มตัวนี้เราจะได้ดีใจเนาะสุ่มตัวนี้กลายว่าพอสุ่มตัวนี้ได้ปุ๊บมันรู้สึกแบบ เฮ้ยมันไม่พอว่ะเฮ้ยมันไม่พอว่ะมันต้องเอานางเงือกว่ะมันต้องเอานางเงือกเข้าใจหรือปะเออมันอย่างเงี้ยมันลมเงี้ย อ่ะเรียบร้อยแตก แตก แวะมาดูใจเกลือเรียบร้อยไปแล้ว สุ่มตู้มันเลทเยอะกว่าตอนนี้เรายังไม่มีตังค์เติมตู้นะทุกคนเราต้องผ่านเพชรของเราให้มีหมดก่อนแล้วเราใช้ quest สแกนหน้าเนอะ เดี๋ยว quest สแกนหน้าต้องมาละตอนนี้ เป็นแผนของ GM จะได้เกลือจนกว่าจะได้นางฟ้า เหลืออีก1ครั้งนะครับทุกคน ก่อนที่เราจะใช้ quest สแกนหน้านะฮะ โอ้ยแล้ววิญญาณซอสพริกก็ยังมาอีกมึงตามอะไรกูขนาดนั้น ขอร้องโอ้ยย่าต้องไปการันตีเหรอวะ ไม่เอานะทุกคนจริงๆผมอยากได้แต่ตู้นี้มากๆนะเพราะตู้การันตีแม่งเจ็บจริงมันแพงมากทุกคน เฮ้ยลองเอามะม่วงไปลุยเดี๋ยว มะม่วงอยู่ไหนมะม่วง ไหนลองดูซิว่าน้องมะม่วงจะโหดขนาดไหน
파도 조심하세요.
เฮ้ยยังมันเก่งปะวะ เฮ้ยแต่ cooldown ไวอยู่นะ
몽땅 부숴버려!
สายฟรีนะให้ท่องไว้
물러설 수 없어요.
อย่าคิดว่าของมันต้องมีแค่นั้นแหละอย่าคิดว่าของมันต้องมีถ้าคิดว่าของมันต้องมีเมื่อไหร่เราจะเสียตังค์เมื่อนั้นนะ
물러설 수 없어요.
ที่มันดูตลกตลกจังวะทุกคนใช่ปะ อ่ะผมค่าพลัง 240,000นะผมเจอกับ 230,000นะผมลองงัดดู
몽땅 부숴버 려!
อ่ะ
파도 조심하세 요.
ไปปล่อยคลื่นไปฟัน
타락한 자여.
ฟันฟันตี
몽땅 부숴버려! 조심하세요.
클라이맥스입니다.
ไอ้นี่ค่าพลังผมเยอะกว่าใช่ป่ะไอ้ตัวนี้ผมค่าพลังเยอะกว่านะ
승리 연회는 준비됐겠지.
นี่330,000ไอ้ที่ผมเอาเพียวออกเนี่ยเพราะว่าผมใช้ combo ไอ้ตีเร็วของไอ้เพชรทีไงลองดูก่อนแต่จริงๆเพียวคงดีกว่าแต่อยากลองไง
최강의
선생님이 하는 걸 잘
도망쳐 보시죠.
무럭무럭
클라이맥스입니다.
타 락 한 자요.
이 크기 로 잘라주지.
파도 조심하세요.
최강의 해골이다. 클라이맥스입니다.
몽땅 부숴져버려. 파도 조심하세요.
여기서 쓰러지는 건가?
เฮ้ย เฮ้ย
응.
เฮ้ยมันชนะว่ะเฮ้ย เฮ้ยมันชนะว่ะ เฮ้ยเชื่อไหมเนี่ย เฮ้ยพลัง120,000เลยนะโอ้โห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 อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยสรุปมะม่วงดีเหรอ สรุปมะม่วงดีเหรอวะ คืออะไรเนี่ยชนะได้ไหมเนี่ย อ่ะ300,000แล้วกันลอง300,000ดูเนาไม่โดนลูกเกดปาดหายนั่นสิน่าจะโดนลูกเกดปาดหายนะ
물러설 수 없어요.
목마르다고. 이걸로
파도 조심하세요.
도망쳐 보시 죠.
한 자요.
เรียบร้อยเฮียแวมไพร์แม่งกัดแรงสัตว์
최강의
물러설 수 없어요.
이걸로 끝이다.
파도 조 심하 세 요.
목 마르 다 고. 도망쳐 보시죠.
어서 하십시오.
เรียบร้อยไม่มีตัวฮิวอ่ะ
물러설 수 없어요. 조심하세요. 몽땅 부숴져버려.
목마르다고.
มาแล้วลูกพ่อมาแล้วลูกพ่อ มาแล้วลูกพ่อ
몽땅 부숴져버려.
이걸로 끝이다. 빛의 가호.
นี่ไงโดนมาแลนกูไปดิ โดนมาแลนกูไปดิ
좋은 싸움이었 다.
เหี้ยมาแลนมันเอาเกินว่ะ ดูมาแลนพลัง701,000มา พลัง260,000นะผมตี360,000นะครับ ตอนนี้เวล55ตัวแล้วมาร์แลนเคฟสตรอเบอรี่มะม่วงเพทีแล้วก็เพียว50นะครับผมลองดูว่าจะโหดขนาดไหนไป let's go
이걸로 끝이다.
เคปาปัก
선생 님이 하는 걸 잘
มาแลนไปมะม่วงลอยไป
물러 설 수 없어요. 타락한 자요.
เฮ้ยทีมแน่นอยู่ทีมแน่นอยู่
파도 조심하세요.
เฮียมะม่วง cooldown โคตรไวทุกคน ดูมะม่วง cooldown ดิดูมะม่วง
도망 쳐 보 시 죠.
cooldown ดิ cooldown โคตรไว
파도 조심하세요. 수 없어.
เฮ้ย มันต้องยี้ดิวะมะม่วง
즐거운 여행이었어요.
เฮ้ยเราไปตีคนเดิมเลยทุกคนนะก็คือ คนที่ทำให้เราได้ กำเนิดขึ้นมานะทุกคนนั่นก็คือตีแคนดี้กับพี่จอยนะผม นี่นะครับพลังของพี่จอยนะผม301,000นะผมนี่คือ กระสอบทรายนะผมของทีมผมนะครับจะลองดูนะผม
어디 든 구 경시켜 드릴게요.
ถ้ามีสมบัติตีไวอีกจะดีมากนะ
이걸로 끝이다.
선생님이 하는 거 잘 봐.
도망쳐 보시죠. 물러설 수 없어요.
타락한 자여.
อุชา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 
목마르다고.
조심하세요.
ชี้อะไรกาดไรกาดจากที่ผมเดานะมะม่วงลาเต้ชาเอมแก้ทางทีมสตันได้ง่าย ไอลาเต้อะค่อนข้างชนะทีมมาร์แลนด์ผมบางทีด้วยนะมันเอาลูกน้องมาวางไงแล้วกลายว่าทีมผมก็เลยแบบบุกเข้าไปข้างหน้าไม่ได้ นี่ไงพลัง 401,000นะผม ผมว่าโอเคนะ
이걸로 끝이다.
선생님이 하는 거 잘 봐.
도 망쳐 보시죠. 클라이맥스입니다.
타락한 자 여.
목마르다고.
โอ้โหเฮียแม่งกัดทีเดียวตายเลย แต่ไม่เป็นไรได้เล่นความเร็วละไหวอยู่
조심하세요. 선생님이 하는 거 잘 봐.
목마르다고. 빛의 가호. 이걸로 끝이다.
นี่ดูดิ CC มันเยอะเว้ยทุกคนพอ CC มันเยอะปุ๊บทีมตรงข้ามเห็นปะพอมันผลักผมเนี่ยพอเราปล่อยขึ้นกลับมามันวิ่งมาหาเราไม่ได้เว้ยตัวเราก็มีชาร์จ
질서 는 언 제나 승리 합니다.
skill ขึ้นมา เฮ้ยสุดยอดว่ะเป็นไงทุกคนคุกกี้รสมะม่วงใครคิดว่าคุกกี้รสมะม่วงเก่งนะผมแล้วน่าจะติด meta หน่อยก็คอมเมนต์บอกกันแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับผมยังไงก็จบแล้วสำหรับการสุ่มหาคุกกี้มะม่วงและทำทีมมะม่วงนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยก็จะเป็นคลิปสุ่มหานางฟ้าทะเล ชื่อก็บอกอยู่นะว่าทะเล ก็ไม่อยากจะเสี่ยงเนาะแต่ก็ต้องสุ่มอยู่ดีแหละทุกคนก็เอาเป็นว่าเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องใจร้าวด้วยนะครับผมเจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย